เสียงกาที่ผันแปรนิทานแห่งความไม่แน่นอน ในยุคสมัยแห่งซามูไรและการต่อสู้นินจา เรื่องราวของความไม่แน่นอน และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ดังเสียงกาส่งญาณเตือน บทที่หนึ่งเงาแห่งความเปลี่ยนแปลง บทที่หนึ่งแห่งความเปลี่ยนแปลงเสียงร้องของกา เสียงร้องที่ปกติคุ้นเคย กลับแปลงปรวนในเช้าวันนี้ แสงตะวันแรกเริ่มสาดส่องหมู่บ้านฮานาเล็กซ่อนตัวอยู่ใต้เงาของภูเขาไฟฟูจิ ชาวบ้านตื่นขึ้นมาพร้อมกับกิจวัตรประจำวัน แต่เหนือขึ้นไปบนท้องฟ้ากลับมีบางสิ่งที่ไม่ปกติเกิดขึ้น ซามูไรหนุ่ม นามว่าเคนจิยืนอยู่หน้าโรงฝึกดาบของเขา เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีครามสดใส แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้คิ้วขมวดเข้าหากัน ฝูงกากลุ่มใหญ่บินวนอยู่เหนือหมู่บ้าน จำนวนของพวกมันมากมายผิดปกติ จนบดบังแสงตะวันไปชั่วขณะเสียงร้องของพวกมันดังก้องกังวาน ราวกับจะประกาศถึงลางร้ายบางอย่างเคนจิ รู้สึกถึงความผิดปกติ เขาเป็นซามูไรที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ไม่เพียงแต่ทักษะดาบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสังเกตและการรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติรอบตัวด้วย ฝูงกากลุ่มใหญ่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าเก่าแก่ เกี่ยวกับฝูงกาที่ปรากฏตัวก่อนเกิดภัยพิบัติ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสมอ ชาวบ้านเริ่มทยอยออกมาจากบ้านเรือน พวกเขาชี้มือขึ้นไปบนท้องฟ้ากระซิบกระซาบกันด้วยความหวาดกลัว เสียงร้องของกาทำให้บรรยากาศในหมู่บ้านตึงเครียดทุกคนต่างหวาดหวั่นถึงลางร้ายที่กำลังจะมาถึง นั่นมันฝูงกามากมายขนาดนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เสียงของหญิงชราคนหนึ่งสั่นเครือท่านนักพรตบอกว่า เมื่อใดที่ฝูงกาปรากฏตัว นั่นหมายถึงความไม่แน่นอนกำลังจะมาเยือน ชายหนุ่มอีกคนเสริมเคนจิ เดินเข้าไปใกล้กลุ่มชาวบ้าน เขาพยายามรวบรวมสติและคิดหาทางออกอย่าตื่นตระหนกไป พวกเราต้องรวบรวมสติและเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ในใจของเขาก็เต็มไปด้วยความกังวล นักพรตชรานามว่าเซนจิปรากฏตัวขึ้นเขาเดินออกมาจากวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่บนเนินเขา เขามองไปยังฝูงกาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึงความมืดกำลังคืบคลานเข้ามา เขาพึมพำกับตัวเอง นินจาสาวอาซามิ ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของหลังคา เธอเฝ้าสังเกตการทุกสิ่งอย่างเงียบๆ เธอได้รับมอบหมายให้สืบสวนหาที่มาของฝูงกา และค้นหาความจริงเบื้องหลังลางร้ายนี้ เธอรู้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น และเธอต้องหาคำตอบให้ได้เคนจิ เดินเข้าไปหานักพรตเซนจิ ท่านนักพรตท่านมีความอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาถามด้วยความเคารพ เซนจิถอนหายใจ ข้าไม่รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น แต่ข้ารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดี เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสิ่ง อาซามิกระโดดลงมาจากหลังคาอย่างเงียบเชียบ เธอคุกเข่าลงต่อหน้าเคนจิ ท่านเคนจิ ข้าได้รับคำสั่งให้สืบสวนเรื่องนี้ ข้าจะพยายามหาข้อมูลให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เคนจิพยักหน้าดีมาก อาซามิเราร่วมมือกัน เราต้องปกป้องหมู่บ้านของเราจากภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึงเสียงร้องของกา ยังคงดังก้องกังวานอยู่เหนือหมู่บ้าน มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เสียงที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง และเงาแห่งความเปลี่ยนแปลงนั้น เริ่มต้นขึ้นแล้ว บทที่2ทำนายของนักพรต บทที่2คำทำนายของนักพรตซามูไรหนุ่มนามว่าเคนจิ เดินทางมาถึงวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา เสียงกากระซิบแผ่วเบาในสายลม พัดพาความเงียบสงบที่แฝงไปด้วยความไม่แน่นอน เคนจิมาที่นี่เพื่อขอคำปรึกษาจากนักพรตชรา ผู้เป็นที่เคารพของชาวบ้านในละแวกนี้ เล่าลือกันว่านักผู้นี้มีญาณวิเศษอย่างรู้ถึงอนาคต เมื่อเคนจิเข้าไปในวิหาร เขาเห็นนักพรตนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าพระพุทธรูปใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย แต่แววตายังคงเปล่งประกายด้วยความเมตตา เคนจิคุกเข่าลงคำนับด้วยความข้ามเคารพ ข้ามาที่นี่เพื่อคำชี้แนะ เคนจิกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าได้ยินเสียงกากล่าว ถึงภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง ข้าจึงอยากทราบว่ามันคืออะไร และข้าจะทำอย่างไรได้บ้าง นักพรตลืมตาขึ้น มองเคนจิด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกก่อนจะเริ่มอ่านโองการศักดิ์สิทธิ์ เสียงของท่านทุ้มต่ำก้องกังวานไปทั่ววิหาร ภาษาที่ใช้เป็นภาษาโบราณที่เคนจิไม่เข้าใจ แต่เขาสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจที่แฝงอยู่ในบทสวดนั้น เมื่อนักพรตอ่านโองการจบ ท่านก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่าเสียงกาที่เจ้าได้ยินนั้น เป็นสัญญาณเตือนภัยจริงแท้ภัยพิบัติกำมาเยือน มันจะนำความมืดมิดและความวุ่นวายมาสู่แผ่นดินนี้ เคนจิขมวดคิ้วด้วยความกังวล ภัยพิบัติที่ว่านั้นคืออะไร ท่านนักพรต และข้าจะสามารถป้องกันมันได้อย่างไร นักพรตส่ายหน้าช้าๆข้าไม่อาจบอกเจ้าได้แน่ชัด ภัยพิบัติมีหลายรูปแบบและอนาคตก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอสิ่งที่ข้าบอกได้ก็คือ เจ้าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม รับมือกับทุกสิ่งที่อาจเกิดขึ้น จงฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่ง และจงยึดมั่นในคุณธรรม เคนจิรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เขาหวังว่าจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ แต่เขาก็เข้าใจว่านักพรตไม่สามารถบอกทุกอย่างได้ อนาคตยังคงเป็นสิ่งที่คลุมเครือและเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หลังจากนั้นเคนจิใช้เวลาวันในวัด ปรึกษานักพรตเกี่ยวกับความหมายของเสียงกาที่เขาได้ยิน นักพรตได้สอนบทสวดและคำสอนต่างๆให้แก่เขา เพื่อให้เขาสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนในอนาคตได้วันหนึ่ง ขณะที่เคนจิกำลังฝึกดาบอยู่ในลานวัด นินจาคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ นินจาผู้นั้นมีนามว่าริน เธอเป็นสายลับที่ทำงานให้กับตระกูลของเคนจิ เธอมาที่นี่เพื่อเขาถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่านเคนจิรินกล่าวด้วยน้ำเสียงกระซิบข้าได้ข่าวว่ามีกลุ่มคนชั่วร้ายกำลังวางแผนที่จะลอบสังหารท่าน พวกมันต้องการที่จะยึดครองอำนาจของตระกูลท่าน เคนจิรู้สึกตกใจเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใครคิดร้ายต่อเขา ใครกันที่กล้าทำเช่นนี้ และพวกมันต้องการอะไร ข้ายังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมด รินตอบ แต่ข้ารู้ว่าพวกมันมีกำลังมาก และพวกมันจะไม่ลังเลที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เคนจิขอบคุณรินสำหรับข้อมูลที่เธอให้มา เขาตัดสินใจที่จะกลับไปยังบ้านเกิดของเขา เพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูและปกป้องตระกูลของเขา ก่อนที่เขาจะออกเดินทางนักพรตได้มอบเครื่องรางชิ้นหนึ่งให้แก่เขาจงเก็บเครื่องรางนี้ไว้กับตัว มันจะช่วยปกป้องเจ้าจากอันตรายนักพรตกล่าว เคนจิรับเครื่องรางนั้นมาด้วยความเคารพ เขาตั้งใจว่าจะใช้ทุกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากนักพรต เพื่อเอาชนะศัตรูและนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่แผ่นดิน บทที่ 3 เส้นทางแห่งนินจา บทที่ 3 เส้นทางแห่งนินจาเสียงกากระซิบแผ่วเบาในยามราตรี ราวกับลางร้ายที่คืบคลานเข้ามาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ นินจาหนุ่มนามว่าคาแงะ ได้รับมอบหมายภารกิจลับจากท่านไดเมียว ภารกิจนั้นคือการสืบหาต้นตอของความผิดปกตินี้ คาเงะเป็นนินจาที่เปี่ยมไปด้วยทักษะและความเฉลียวฉลาด เขาเป็นศิษย์เอกของสำนักนินจาคุโรงาเนะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดขาดและความลับในการปฏิบัติภารกิจ คาเงะเริ่มต้นการสืบสวน โดยการสอบถามชาวบ้าน แต่ทุกคนต่างหวาดกลัวและไม่กล้าให้ข้อมูลมากนัก พวกเขาเล่าเพียงว่าได้ยินเสียงกาหน้าขนลุกในยามวิกาล และรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แฝงไปด้วยความมุ่งร้าย คาแงะสังเกตเห็นร่องรอยบางอย่างที่ชาวบ้านไม่ทันได้สังเกตเห็น นั่นคือรอยเท้าที่แปลกประหลาดและกลิ่นอายของเวทมนต์ดำจากข้อมูลที่ได้ คาเงะสันนิษฐานว่าศัตรูอาจซ่อนตัวอยู่ในค่ายทหารที่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดน ค่ายทหารแห่งนั้นถูกควบคุมโดยซามูไรผู้โหดเหี้ยมชื่อโรนิน ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในเรื่องความกระหายเลือด และการใช้ไสยศาสตร์ คาเงะตัดสินใจแทรกซึมเข้าไปในค่ายศัตรูในคืนนั้น ภายใต้เงามืดแห่งรัตติกาลคาเงะเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบดุจพยัคฆ์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก เขาปีนข้ามกำแพงหาทหารอย่างง่ายดาย และหลบหลีกทหารยามที่เดินตรวจตราอย่างระมัดระวัง คาเงะมุ่งหน้าไปยังห้องบัญชาการของโรนิน ซึ่งเป็นที่ที่เขาเชื่อว่าข้อมูลสำคัญจะถูกเก็บไว้ ในขณะที่คาเงะกำลังค้นหาห้องบัญชาการ เขาได้ยินเสียงบทสวดมนต์ที่ดังมาจากห้องลับแห่งหนึ่ง คาเงะแอบมองเข้าไปในห้องนั้น และพบภาพที่น่าตกตะลึง โรนินกำลังทำพิธีกรรมอันน่าสะพรึงกลัว โดยมีนักพรตลึกลับเป็นผู้ช่วยในการร่ายเวทมนต์ คาเงะสังเกตเห็นว่านักพรตผู้นั้นมีรอยสักรูปกาบนใบหน้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายคาเงะรีบรวบรวมข้อมูลทั้งหมดและหลบหนีออกจากค่ายทหารอย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าสถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คาดคิด โรนินและนักพรตกำลังวางแผนที่จะปลุกพลังงานมืดโบราณ และใช้มันเพื่อทำลายล้างหมู่บ้านคาแงะ ต้องรีบกลับไปรายงานให้ท่านไดเมียวทราบ และหาทางหยุดยั้งแผนการร้ายนี้ให้ได้เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน คาแงะได้รายงานผลการสืบสวนทั้งหมดให้ท่านไดเมียวทราบ ท่านไดเมียวรู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่คาแงะค้นพบ เขาจึงสั่งให้เตรียมกองทัพเพื่อรับมือกับการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ บทที่ 4 ดาบแห่งความยุติธรรม บทที่ 4 ดาบแห่งความยุติธรรม เสียงกาก็ยังคงดังสนั่น ผันแปรไม่หยุดหย่อน ราวกับจะเตือนถึงความไม่แน่นอนที่กำลังคืบคลานเข้ามา ซามูไรหนุ่มนามว่าเคนจิ ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสวนอันเงียบสงบของวัด เขาหลับตาลงสูดลมหายใจลึกเข้าปอดแล้วค่อยๆ ผ่อนออกมาช้าๆ ความกังวลและความกลัวกัดกินหัวใจของเขาแต่เขารู้ดีว่า เขาไม่อาจจะยอมแพ้ต่อความรู้สึกเหล่านี้ได้ เขาคือความหวังเดียวของหมู่บ้าน เคนจิค่อยๆ ชักดาบออกจากฝัก แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาคมดาบเป็นประกายวาววับ เขาเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่หนักแน่น ท่ามกลางความเงียบสงัด มีเพียงเสียงดาบที่ฟาดฟันอากาศ และเสียงลมหายใจของเคนจิเท่านั้นที่ดังขึ้น เขาฝึกฝนอย่างหนักหน่วง ราวกับจะขับไล่ความกลัวและความไม่แน่นอนออกไปจากร่างกายและจิตใจ ในขณะที่เคนจิกำลังฝึกฝนอยู่นั้น นักพรตสูงวัยนามว่าเซนจิเดินเข้ามาในสวน เขาหยุดยืนอยู่ด้านหลังของเคนจิ มองดูการฝึกฝนของซามูไรหนุ่มด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เมื่อเคนจิหยุดพัก เซนจิก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สงบและหนักแน่นว่าเคนจิเอ่ย ความไม่แน่นอนคือส่วนหนึ่งของชีวิต จงอย่ากลัวมัน แต่จงเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญและความยุติธรรม ดาบของเจ้านั้นไม่ได้มีไว้เพื่อฆ่า แต่มีไว้เพื่อปกป้องเคนจิเงยหน้าขึ้นมองเซนจิ ดวงตาของเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเข้าใจถึงความหมายของคำพูดเหล่านั้น ดาบของเขาคือสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม เขาจะต้องใช้มันเพื่อปกป้องชาวบ้านจากภัยพิบัติที่จะมาถึง ไม่ว่ามันจะร้ายแรงเพียงใดก็ตาม หลังจากที่ได้พูดคุยกับเซนจิแล้ว เคนจิก็เดินไปยังใจกลางหมู่บ้าน ที่ซึ่งชาวบ้านกำลังรวมตัวกันด้วยความหวาดกลัว เขาก้าวขึ้นไปบนแท่นยกสูง มองไปยังฝูงชนด้วยสายตาที่แน่วแน่ และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดังและก้องกังวานว่าพี่น้องชาวบ้านทั้งหลาย ข้าเข้าใจถึงความกลัวและความกังวลของท่าน แต่จงอย่าสิ้นหวังข้าเคนจิ ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกท่านทุกคนจากภัยพิบัติ ที่จะมาถึงข้าจะใช้ดาบแห่งความยุติธรรมของข้า เพื่อขับไล่ความมืดมิดและความชั่วร้ายออกไปจากหมู่บ้านของเรา เมื่อได้ยินคำพูดของเคนจิ ชาวบ้านต่างก็รู้สึกหึมขึ้นมา พวกเขามองไปยังซามูไรหนุ่มด้วยความหวังและความศรัทธา พวกเขารู้ว่าเคนจิคือความหวังเดียวของพวกเขา ในขณะนั้นเอง นินจาลึกลับปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเคนจิ เขากระซิบด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า ท่านซามูไร ข้ามีข้อมูลเกี่ยวกับพิบัติที่กำลังจะมาถึง มันไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่มันคือแผนการของกลุ่มโจรที่ต้องการจะยึดครองหมู่บ้านของเรา พวกมันมีจำนวนมากและมีอาวุธครบมือ เคนจิขมวดคิ้วด้วยความกังวล เขาไม่คาดคิดว่าภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงจะเป็นฝีมือของมนุษย์ แต่ไม่ว่าศัตรูจะเป็นใคร เขาก็จะไม่ยอมให้พวกมันทำร้ายชาวบ้านเขาได้ขอบคุณสำหรับข้อมูลท่านนินจา เราจะร่วมมือกันเพื่อปกป้องหมู่บ้านของเรา เคนจิกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวค่ำคืนนั้น เคนจินินจา เซนจิและชาวบ้านที่แข็งแกร่งได้วางแผนรับมือกับกลุ่มโจรอย่างละเอียด พวกเขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญและความสามัคคี บทที่ 5 การเผชิญหน้า บทที่ 5 การเผชิญหน้าเสียงกา ก็ยังคงดังก้องกังวานในอากาศยิ่งนานวันก็ยิ่งแปลงปรวน ราวกับเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ซามูไรหนุ่มนามว่าเคนจิ และนินจาสาวชื่ออาซึมิ เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่เคยสงบสุข บัดนี้กลับกลายเป็นซากปรักหักพัง ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและซ่อนตัว ความหวังเดียวของพวกเขาคือสองนักรบที่เดินทางมาเพื่อช่วยเหลือ นักพรตชราผู้มีญาณวิเศษ เตือนทั้งสองถึงภัยร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เงาแห่งความมืดกำลังกลืนกินแผ่นดินนี้ พวกมันต้องการทำลายทุกสิ่ง พวกเจ้าต้องหยุดพวกมัน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เขาบอกเล่าถึงลางร้ายที่ปรากฏในนิมิต เป็นภาพของกองทัพปีศาจที่นำโดยจอมมารผู้ชั่วร้าย พวกมันมีเป้าหมายที่จะปลดปล่อยความมืดมิดให้ครอบคลุมโลก เคนจิ และอาซึมิรับฟังด้วยความตั้งใจ พวกเขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ง่าย แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์และรักษาความสงบสุขของแผ่นดิน เคนจิกระชับดาบในมือแน่น อาซึมิเตรียมอาวุธนินจาทุกชิ้นให้พร้อมทั้งสองมองหน้ากันด้วยสายตาแน่วแน่ พวกเขารู้ว่าชะตากรรมของโลกอยู่ในมือของพวกเขาแล้ว ในที่สุดศัตรูก็ปรากฏตัวกองทัพปีศาจบุกเข้ามาในหมู่บ้าน พวกมันโหดเหี้ยมและไร้ความปราณี เคนจิและอาซึมิเข้ากับพวกมันอย่างกล้าหาญ เคนจิใช้ดาบของเขาฟาดฟันศัตรูอย่างรวดเร็วและแม่นยำ อาซึมิใช้ดาวกระจายและระเบิดควัน เพื่อสร้างความสับสนและกำจัดพวกมันจากระยะไกล การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและยาวนาน ทั้งสองต้องใช้ทักษะและความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อเอาชีวิตรอด ในระหว่างการต่อสู้เคนจิสังเกตเห็นว่าพวกปีศาจดูเหมือนจะถูกควบคุมโดยพลังงานบางอย่าง เขาจึงตัดสินใจที่จะตามหาต้นตอของพลังงานนั้น เขาฝ่ายฝูงปีศาจเข้าไปในใจกลางของกองทัพ และพบกับจอมมารผู้ชั่วร้าย จอมมารมีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวและมีพลังอำนาจมหาศาล มันหัวเราะเยาะเคนจิและบอกว่า เจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้ ข้าคือความมืดมิดที่แท้จริง ข้าจะกลืนกินทุกสิ่ง เคนจิไม่หวั่นไหวต่อคำขู่ของจอมมาร เขายังคงมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้องและยุติธรรม เคเข้าปะทะกับจอมมารด้วยดาบของเขา การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสี ทั้งสองฝ่ายต่างใช้พลังอำนาจทั้งหมดที่มี อาซึมิก็เข้ามาช่วยเคนจิ เธอใช้ทักษะนินจาของเธอเพื่อโจมตีจอมมารจากทุกทิศทางในที่สุด เคนจิและอาซึมิก็สามารถโค่นล้มจอมมารได้สำเร็จ พลังงานที่ควบคุมพวกปีศาจก็สลายไป และพวกมันก็หายไปในความมืดมิด ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาโดยปราศจากความสูญเสีย นักปรัชญาเสียชีวิตในการปกป้องชาวบ้าน และมีชาวบ้านอีกหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บ เคนจิและอาซึมิรู้สึกเสียใจกับการสูญเสีย แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว พวกเขาได้ปกป้องผู้บริสุทธิ์และรักษาความสงบสุขของแผ่นดิน เสียงกาก็ค่อยๆเงียบลง แสงสว่างแห่งความหวังเริ่มส่องประกายอีกครั้งแม้ว่าความมืดมิดจะยังคงซ่อนตัวอยู่ แต่เคนจิและอาซึมิรู้ว่าพวกเขาจะต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง บทที่ 6 เสียงกาสะท้อน บทที่ 6 เสียงกาสะท้อนหลังจากความวุ่นวายจบลง แสงตะวันเริ่มสาดส่องอีกครั้ง ซามูไรหนุ่มอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของหมู่บ้าน ใบหน้าของเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นดินและเลือด แต่ดวงตายังคงมุ่งมั่น เขากวาดสายตามองไปรอบๆ มองหาความเสียหายที่เกิดขึ้น และประเมินสถานการณ์ ชาวบ้านเริ่มทยอยออกมาจากที่ซ่อน บ้างก็ร้องไห้ บ้างก็โอบกอดกันด้วยความดีใจที่รอดชีวิต พวกเขาเริ่มสำรวจบ้านเรือนของตนเอง พบว่าหลายหลังได้รับความเสียหายอย่างหนัก บางหลังถึงกับพังราบเป็นหน้ากลอง ซามูไรหนุ่มรู้สึกเสียใจที่เขาไม่สามารถปกป้องทุกคนได้ แต่เขาก็รู้ดีว่าเขาได้ทำดีที่สุดแล้ว ทันใดนั้นเอง เสียงร้องของกาดังขึ้นอีกครั้ง มันเป็นเสียงที่แหลมสูงและก้องกังวาน มันดังมาจากบนท้องฟ้าเหนือหมู่บ้าน ซามูไรหนุ่มเงยหน้าขึ้นมอง เขาเห็นกาสีดำตัวใหญ่บินนวลอยู่เหนือหมู่บ้าน มันร้องออกมาซ้ำๆ ราวกับกำลังเตือนภัย นินจาที่เคยร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับซามูไรหายตัวไปในเงามืดอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความไม่แน่นอน ซามูไรหนุ่มรู้ดีว่าการต่อสู้ยังไม่จบสิ้น ภัยคุกคามยังคงแฝงตัวอยู่ในเงามืด รอคอยโอกาสที่จะโจมตีอีกครั้ง เสียงกานั้นเป็นเครื่องเตือนใจถึงความจริงข้อนี้ นักพรตเดินเข้ามาหาซามูไรหนุ่ม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ท่านซามูไร เขาพูดเสียงกานั่นมันไม่ใช่ลางดี ซามูไรหนุ่มพยักหน้า เขาเข้าใจดีถึงความหมายของเสียงกานั้น มันหมายถึงความไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลง และความหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซามูไรหนุ่มหันไปมองนักพรต เราต้องเตรียมพร้อม เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่เราต้องแน่ใจว่า เราจะสามารถปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ได้ นักพรตพยักหน้าเห็นด้วย เขาและซามูไรหนุ่มเริ่มวางแผนรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาต้องทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะเอาชนะความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ พวกเขาเริ่มซ่อมแซมบ้านเรือนของตนเอง และพยายามที่จะลืมความทรงจำอันเลวร้ายที่เกิดขึ้น พวกเขาทำงานอย่างหนักและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะสร้างหมู่บ้านของตนเองขึ้นมาใหม่ แต่ถึงกระนั้น เสียงกาก็ยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันดังขึ้นในตอนเช้าตอนกลางวันและตอนกลางคืน มันเป็นเสียงที่คอยเตือนให้พวกเขาระลึกถึงความไม่แน่นอนที่ยังคงอยู่ มันเป็นเสียงที่คอยกระตุ้นให้พวกเขาระวังตัวอยู่เสมอ ซามูไรหนุ่มยังคงฝึกฝนอย่างหนัก เขาฝึกฝนการใช้ดาบและการต่อสู้ เขาต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะสามารถปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ได้ เขาฝึกฝนอย่างไม่ย่อท้อแม้ว่าร่างกายของเขาจะเหนื่อยล้า เขารู้ดีว่าเขาต้องพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่อาจจะเกิดขึ้น ในอนาคตนินจาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือกำลังทำอะไรอยู่ แต่ซามูไรหนุ่มรู้ดีว่านินจาจะกลับมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เขาเชื่อมั่นในความสามารถของนินจา และรู้ดีว่านินจาจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ นักพรตสวดมนต์ภาวนาทุกวัน เขาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมู่บ้านแห่งนี้ และขอให้พวกเขาปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เขาทำสมาธิและพยายามที่จะหยั่งรู้ถึงอนาคต เขาต้องการที่จะรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมรับมือกับมัน เสียงกาก็ยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่มันเริ่มเบาลงทีละน้อย มันเหมือนกับว่ากากำลังจะจากไป หรือบางทีมันอาจจะแค่กำลังรอคอยอยู่ในเงามืด รอคอยโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้ง ซามูไรหนุ่ม นักพรตและชาวบ้าน ต่างก็รู้ดีว่าความไม่แน่นอนยังคงอยู่ พวกเขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน พวกเขาจะต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านของตนเอง และจะสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับลูกหลานของพวกเขา เรื่องราวของการต่อสู้ความหวังและความไม่แน่นอนนี้ จะถูกเล่าขานกันไปรุ่นสู่รุ่น มันจะเป็นเรื่องราวที่คอยเตือนใจให้พวกเขาระลึกถึงความสำคัญของการงานร่วมกันความเข้มแข็งและความหวัง และเสียงกาก็จะยังคงดังก้องกังวานอยู่ในความทรงจำของพวกเขาตลอดไป เป็นสัญลักษณ์แห่งความไม่แน่นอนที่ยังคงอยู่ และเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาสู้ต่อไป